วัสดีครับเฮากลับมาฮอดนะครับ ผมคันที่สองพี่น้องเด้อนะครับ ผม นี่ครับพอดีนะครับ มีอูพร้อมนะครับพี่น้องเห็นบ่ มันคือสิสำบายแต่ว่าบ่เฮ็ดติงาน
บ่ฟ้าวบ่ฟ้าวเลย
บ่คันที่เท่าไหร่แล้ว
คันที่ถ่ายคันที่สองกัน
คันที่สองแล้ว มาตรฐานโพด
อยู่กันแล้วเด้
นอนอยู่กันแล้ว โอ้ยบางคนพี่น้อง
ฟ้าวยังเด้
<laughs> ขากล้วยห่างป้อนะครับพี่น้องเบิ่ง3608มาพร้อมกับแนวผานขุดมันเด้เนาะ
เขาเปย์พร้อม
พร้อมกับอูพร้อม <laughs> สำบายโพด
เขาทางหมดแล้ว
พุ่นน่ะผู้เราเราอยู่หัวปุ๋ยอยู่พุ่นน่ะบ้านไหนเงี้ยใหญ่ บ้านหนองต้ออำเภอ
อำเภอปะคำ
จังหวัด
บุรีรัมย์
จังหวัดบุรีรัมย์เนาะ อยู่บ้านนี้ผมเคยมาติดเทียบไปเหรอ
ไม่มีน่าจะ
บ่มีเด้อ
ไม่มี
เอาบ่ แถวแถวนี้มีบ่เห็นเคยเห็นจักเทียบ่ ของอูผม
ไม่ค่อยได้ออกไปไหน
โอ้อยู่แต่บ้าน อือหือ
จะทำงานเจ้าของ
ทำงานเจ้าของ บ้านหนองต่อพี่น้องเด้อนะครับ FC อูไพฑูรย์อำเภอปะคำนะครับ มาเบิ่งได้นะครับ L36 บ้านหนองต้อนะครับ พี่น้อง นะครับก่อนที่เห็นงานเดี๋ยวนอนเว้นก่อนจะตื่นนะครับ พี่น้อง <laughs> นะครับ เห็นบ่โดนดอก แป๊บหนึ่ง มาพร้อมกับผานขุดมันนะครับหนึ่งตัว นะครับผม หลังจากเขามาหอดนะครับก็ใช้เวลาประมาณจักชั่วโมงกว่ากะ เรียบร้อยนะครับสำหรับแนวยกมันแล้วก็ไอ้เราสั่งตัวนี้นำนะครับผานขุดมันนะครับเป็น ไซส์ L นะครับ36แรงสีน้ำเงิน นะครับเครื่องยกมันกับสีน้ำเงินผานขุดมันกับสีน้ำเงินนะครับตอนนี้ก็มื้ออื่น ก็สิมีขึ้นไปหนองกรุงศรีนะครับ เป็นของจอห์นเดียร์นะครับ ผม เพิ่นก็สั่งผานขุดมันตัวหนึ่งให้กันนะครับ ผมรุ่นเดียวกันนี่แหละ นะครับ เป็นจอห์นเดียร์45แรงนะครับ นี่คือผานขุดมันของเขานะครับ ผมพี่น้อง นี่นะครับตัวนี้ใบเบอร์ยูนิฟซีนะครับ ผม ใบเบอร์ยูนิฟซี นะครับผมยกหางได้สูงนะครับ ยกแบบบ่ต้องย่อเวลาเขาถอยยังไงพี่น้อง เขาถอยไอ เวลาเขาสุดร่องแล้วเขาถอย เพื่อว่าสิกลับไปไถร่องต่อไปจังซี่บางครั้งถ้าเสามันสูงพี่น้องมันสิถอยหย่อนะครับหย่อหัวมันแตกเบิดนะครับ แต่ว่าตัวนี้ยกหางได้สูง นะครับ ผม ใบเต็มร่องนะครับ ลักตัวนี้นะครับ บ่ต้านหญ้าหลายนะครับ ผม บ่ต้านหญ้าหลายนะครับ แล้วก็ อยู่ขอบซ้าย ของล้อซ้ายนะครับ ผมบ่ได้เดินอยู่กลางร่อง ซึ่งมันสิเฮ็ดให้หัวมันเฮาบ่แตกนะครับ คือมันอยู่ตรงนี้นะครับ มันก็สิตกไปทางพุ่นนะครับ แล้วทีนี้พี่น้องอยากให้มันขึ้นสูงต่ำก็ให้พี่น้องเฮาปรับแขนกลางเอานะครับ ดึงขึ้นดึงลงนะครับ แข้งข้างปรับหูขวาเอานะครับ นี่คือสำหรับผานขุดมันนะครับ ตัวนี้ สั่งได้นะครับรุ่นน้อยรุ่นใหญ่พี่น้องสั่งเอาตามรุ่นรถแล้วก็ตามราคาหน่อยใหญ่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น เนื้อยกมันนะครับพี่น้องแล้วที่เขายกให้เบิ้ง อ้าว นี่ก็เป็น36แรงนะครับผม สวยๆนะครับ นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ทุกอย่างตัวนี้ ครับสีน้ำเงินนะครับ ติดตั้งถึงหน้าบ้านคือเก่าพี่น้องคันที่2ของรอบ มืออื่นนะครับ ผมขึ้น3คันนะครับก็ผานขุดมันตัวหนึ่ง คันแรกที่ไปติดอยู่ที่อำเภอยางตลาดนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์เป็น L5018 สีส้มบ่ นะครับ แล้วก็ คันที่2น่าจะไปอยู่ที่ ไอยังก็อำเภอศรีธาตุนะครับ จังหวัดอุดรนะครับ แล้วคันที่3น่าจะเป็นหนองกรุงศรีนะครับคากบ้านนะครับพี่น้อง แล้วก็ผานขุดมันตัวหนึ่งนะครับ เป็นจอห์นเดีย5045บ่พี่น้องจอห์นเดียสั่งผานน้ำตัวหนึ่งเป็น3คันนะครับ มื้ออื่นนะครับ ออกประมาณจัก4 โมง 5 โมงเช้านะครับ นะมื้อนี้น่าจะเสร็จแล้วนะครับ บ่เสร็จก็เหลือหน่อยนะครับ3คันมื้อนี้ ทีมงานกับผลิตอยู่อูนะครับบ่ได้เซานะครับ แล้วก็งานนะครับ มื้อนี้มาฮอดเมื่อวานมาฮอดมื้อนี้นะครับ งานเข้า6โตพี่น้อง2มื้อ6โตครับ บ่รวมก่อน2มื้อหน้านั้นอีกนะครับ2มื้อหน้านั้นก็ประมาณ6โตเป็น12 4มื้อ12คันนะครับ เดือนกุมภาพันธ์รู้สึกว่าประมาณ40กว่าตัวแล้วนะครับ บ่รวมปากคีบนะครับเดือนนี้ปากคีบอีก5ตัวนะครับเดือนกุมภา นะครับ อีกบ่เกิน 2-3 มื้อผมก็ส่งงานไปเดือนมีนาแล้วนะครับเพราะว่า มันเกินขีดจำกัดแล้วครับพี่น้อง มันหลายเลยครับมัน40กว่าแล้วนะครับเดือนกุมภา นะครับผู้ใดสั่งอีกจักน้อยอีกจัก 2-3 มื้อผมก็ส่งไปเดือน มีนานะครับ ผม มีนาก็ที่เอาไปขุดมันไหนานะครับแถว ร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์นะครับสารคาม มุกดาหารพวกมื้อนี้นะครับ ที่เป็นสั่งไปนะครับ ใช่ล่ะพระเอกไปไหนพระเอกอะ ลุงเชนพระเอกไปไหนอะ โอ้ล้างมือขับรถเลยเหรอ ตาย นะครับช่องทางการติดตามนะครับ เมื่อวานนี่ก็มีทางเชียงรายนะครับโทรมาสั่ง อำเภอแม่สวยนะครับ ผม780กิโลนะครับ จากอูเข้าไปนะครับ ผมแต่ว่าราคาก็ค่อนข้างสูงจักหน้อยนะครับ แต่ว่าเขาก็ไปคือเก่าครับ แต่ไปเดือนกุมภานะครับอำเภอแม่สวย นะครับ ลุงชินไปเที่ยวภาคเหนือไหม ไปเที่ยวภาคเหนือไหม
ไปดิไม่ไปได้ไงล่ะ
<laughs> นี่ครับเดี๋ยวให้ร้องให้เบิ้งนะครับเด้อ ร้องให้เบิ้งนะครับเด้อ นะครับ เอาลงมาพี่เลย เอามาขนานดินก็ได้ วางด้วย โอเคแจ๋ว สูงนะครับพี่น้อง เดี๋ยวยกขั้นดันนะครับผม แถมเสียคือเก่าพี่น้องนะครับ พอ โอเซ นะครับแจกเสื้อนะครับจับฉลากทองคำคือเก่าพี่น้อง บักพร้าวมันน้อยๆต่อไม่ต้องเอาดอกพูดขึ้นมากๆพุ่นนะ
นู่นนี่ทลายฝั่งนู้นเอาเลย
<laughs> มันน้อยมันน้อยบ่เอาดอก
ไม่จะให้เก็บต้นนี้มันก็เต็มอ่ะ
ต้นนั้นมันสูง
ต้นเนี้ยมัน
เอาตัวนี้รถนี่ตัวนี้เอาตัวนี้รถนี่ <laughs> นะครับ ติดเรียบร้อยพี่น้องจังไปพอกันต่ออีกนะครับ มื้ออื่น ช่วงบ่ายพุ่นแหละครับเจอกันแน่นอนนะครับ นะครับ พี่น้องเนาะนะครับไปพอกันมื้ออื่นอีกนะครับผม